นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวของทหารในสนามรบ แต่เป็นเรื่องราวของอุดมการณ์ที่แตกต่าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกแง่มุมของสงครามที่ดำเนินมาอย่างยาวนานกว่าสองทศวรรษ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเล็กๆ จนไปถึงจุดจบที่เต็มไปด้วยความขมขื่น ใน Story of สงครามเวียดนาม ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เวียดนามเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนอาณานิคมของฝรั่งเศส หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ อินโดจีนของฝรั่งเศส ทว่าหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ความรู้สึกชาตินิยมก็ปะทุขึ้น กลุ่มที่มีชื่อว่าเวียดมิน ซึ่งนำโดยผู้นำที่มีชื่อว่าโฮจิมินห์ ได้ประกาศเอกราชจากฝรั่งเศส แต่ฝรั่งเศสดันไม่ยอม จึงทำให้เกิดสงครามอินโดจีนครั้งที่หนึ่ง เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดนานถึง แปด ปี จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ กองทัพเวียดมินสามารถเอาชนะกองทัพฝรั่งเศสได้อย่างเด็ดขาด ในสมรภูมิที่มีชื่อว่า มิเดียนเบียนฟู ชัยชนะครั้งนี้ทำให้ฝรั่งเศสต้องยอมถอยกำลังออกไป และมีการลงนามในข้อตกลงเจนีวา ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของสงครามเวียดนาม ข้อตกลงนี้มีกำหนดให้แบ่งเวียดนามออกเป็นสองฝ่าย คือเวียดนามเหนือซึ่งปกครองโดยพรรคคอมมิวนิสต์นำโดยโฮจิมินห์ และเวียดนามใต้ที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาและชาติตะวันตก แม้จะตกลงกันว่าจะมีการเลือกตั้งเพื่อรวมประเทศในอนาคต แต่การเลือกตั้งนั้นก็ไม่เคยเกิดขึ้น เพราะว่าสหรัฐกลัวว่าหากมีการเลือกตั้งจริง พรรคคอมมิวนิสต์จะชนะและขยายอำนาจไปทั่วภูมิภาค เมื่อสหรัฐอเมริกามีบทบาทในเวียดนามใต้ ความขัดแย้งก็เริ่มขยายวงกว้าง ประธานาธิบดีในยุคนั้นมีความเชื่อในทฤษฎีโดมิโน ที่ว่าประเทศใดประเทศหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตกอยู่ในการปกครองของคอมมิวนิสต์ ประเทศอื่นๆก็จะล้มตามกันไปแบบลูกโซ่ ในช่วงแรกสหรัฐให้การสนับสนุนด้านการเงินและเป็นที่ปรึกษาทางการทหารแก่เวียดนามใต้ แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ กับเหตุการณ์อ่าวตังเกีย รัฐบาลสหรัฐอ้างว่าเรือพิฆาตของตนถูกโจมตีโดยเรือตอร์ปิโดของเวียดนามเหนือ ซึ่งแม้ภายหลังจะมีการเปิดเผยว่าข้อมูลนี้ถูกบิดเบือน แต่ในตอนนั้นมันก็เพียงพอที่จะให้เป็นข้ออ้างต่อสภาคอนเกรส และสภาคอนเกรสจึงได้ออกมติอ่าวตังเกีย ที่ให้อำนาจประธานาธิบดีลินดอนบีจอห์นสันส่งทหารเข้าร่วมสงครามโดยไม่ต้องประกาศสงครามอย่างเป็นทางการ หลังจากนั้นจำนวนทหารอเมริกันในเวียดนามก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจากไม่กี่หมื่นนายกลายเป็นหลายแสนนาย การรบที่เต็มไปด้วยกลยุทธ์แบบกองโจรที่แตกต่างจากสงครามโลกที่ผ่านมามันได้เริ่มต้นขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบ กองกำลังคอมมิวนิสต์ของเวียดนามเหนือและเวียดกง ซึ่งเป็นกองโจรคอมมิวนิสต์ในเวียดนามใต้ อาศัยความได้เปรียบด้านภูมิประเทศ ป่าทึบ และเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินที่ซับซ้อน เช่นอุโมงค์กูจี ใช้ในการหลบซ่อนและโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัว ในขณะที่สหรัฐใช้ยุทธวิธีทางการอากาศที่รุนแรง และปฏิบัติการขนาดใหญ่ เช่น Operation Rolling Thunder ที่มีการทิ้งระเบิดใส่เวียดนามเหนืออย่างต่อเนื่อง และการใช้สารเคมีเพื่อทำลายป่าไม้และพืชผล สงครามดำเนินต่อไปท่ามกลางความสับสนของทหารอเมริกันที่ไม่คุ้นชินกับสภาพแวดล้อมและความขัดแย้งที่เริ่มก่อตัวในสังคมอเมริกันเองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีน แม้ว่าทหารเวียดกงและทหารเวียดนามเหนือจะถูกขับไล่ในที่สุด แต่การโจมตีครั้งใหญ่ที่สามารถเข้าถึงสถานทูตสหรัฐในเมืองไซ่ง่อนได้ ก็ทำให้ประชาชนชาวอเมริกันรู้สึกว่าสงครามนี้มันไม่มีวันชนะได้เลย และภาพของสื่อที่นำเสนออย่างตรงไปตรงมา ก็ยิ่งทำให้การต่อสู้ด้านสงครามรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ การถอนตัวของสหรัฐอเมริกาก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันได้เริ่มนโยบายที่ค่อยๆถอนทหารอเมริกันออก และให้เวียดนามใต้ต่อสู้ด้วยตนเองมากขึ้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม มีการลงนามในข้อตกลงสันติภาพปารีส ทำให้ทหารสหรัฐทั้งหมดถอนกำลังออกจากเวียดนามอย่างสมบูรณ์แบบ แต่สันติภาพนั้นก็อยู่ได้ไม่นาน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เวียดนามเหนือเปิดฉากรุกครั้งใหญ่เข้ายึดเวียดนามใต้ ในวันที่ สามสิบ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กรุงไซ่ง่อนก็ถูกยึดครองอย่างสมบูรณ์ และเวียดนามก็ถูกรวมเป็นประเทศหนึ่งเดียวภายใต้ระบอบคอมมิวนิสต์ สงครามได้จบลงแล้ว แต่ผลกระทบยังอยู่ มีผู้เสียชีวิตนับล้านคน ทั้งทหารและพลเรือน สหรัฐต้องเผชิญกับบาดแผลทางสังคม ทหารผ่านศึกเวียดนามหลายคนต้องรับมือกับสภาวะเครียดหลังสงคราม หรือ พี ที เอส ดี ความรู้สึกแปลกแยกทางสังคม สงครามเวียดนามได้ให้บทเรียนที่สำคัญแก่โลก นั่นคือการที่มหาอำนาจไม่สามารถชนะสงครามด้วยกำลังเพียงอย่างเดียว โดยเฉพาะเมื่อต้องเผชิญกับความมุ่งมั่นของประชาชนที่ต้องการปกป้องดินแดนของตนเอง นี่คือเรื่องราวของสงครามที่เริ่มต้นจากความเข้าใจผิด สิ้นสุดด้วยความสูญเสีย และทิ้งบาดแผลที่ยังคงรอยจารึกในประวัติศาสตร์ของโลกจนถึงปัจจุบัน